สวัสดีค่ะ อรุณรัตน์จะมาสรุปข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องพายุโคโตะและอากาศหนาวเย็นทั่วไทย สำหรับสถานการณ์พายุไต้ฝุ่นโคโตะได้อ่อนกำลังลง เป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงในทะเลจีนใต้ตอนกลาง ณ เวลา สี่ นาฬิกาวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พายุกำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกค่อนทางใต้เล็กน้อย คาดว่าจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนาม และจะไม่มีการเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย ไม่ต้องกังวลเรื่องพายุเข้าไทย แต่ยังมีลมแรงในบางพื้นที่ ส่วนสภาพอากาศหนาวเย็นในประเทศไทยตอนบน ช่วง ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ประเทศไทยตอนบนยังคงมีอากาศเย็นลง มีลมแรง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิลดลงอีกเล็กน้อย ภาคเหนือ ภาคกลาง กทม และปริมณฑล ภาคตะวันออก อุณหภูมิลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน อุณหภูมิบริเวณประเทศไทยตอนบนจะเริ่มสูงขึ้น ยอดดอยยอดภู มีอากาศหนาวถึงหนาวจัด ยอดดอยอุณหภูมิต่ำสุด หนึ่งถึงแปด องศาเซลเซียส ระวังน้ำค้างแข็งบางแห่ง ยอดภูอุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบสาม องศาเซลเซียส ข้อควรระวังและคำแนะนำ ดูแลสุขภาพ เนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นลง ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน และภาคใต้ตอนบนดูแลรักษาสุขภาพให้พร้อม ระวังอัคคีภัย สภาพอากาศแห้งและมีลมแรง เสี่ยงต่อการเกิดอัคคีภัยได้ง่าย โปรดใช้ความระมัดระวัง สำหรับภาคเกษตร เกษตรกรควรระวังและป้องกันความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร ส่วนสถานการณ์คลื่นลมอ่าวไทยและอันดามัน คลื่นลม บริเวณอ่าวไทยและห่างฝั่งของทะเลอันดามันตอนบน มีกำลังปานกลาง คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ชาวเรือขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อรุณรัตน์รายงาน